สวัสดีครับ ขอบคุณมากๆเลยครับพี่ FC ที่เข้ามาเยี่ยมชมบ้าน Nao Channel กันครับผม สวัสดีครับ สวัสดียามเช้านะครับ พี่น้อง FC ทุกท่านที่อยู่ต่างแดนที่อยู่ภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคอีสาน ภาคใต้และพี่น้องสป.ลาวนะครับผม นี่ครับ วิธีหากินของ ชาวบ้าน เรานะครับผมหาอยู่หากินนะครับ ปูนาเด้อครับ ปูนา นี่ครับ ตัวใหญ่นี้ก็ เอาไว้นี่ครับเนาะแล้วก็ตัวเล็กนี่ไว้ทำเป็นพันนะครับผมนี่ครับ ดักลอบไว้นะครับผมดักลอบติดลอบไว้ครับนี่ครับ ไม่ว่าจะไปผัด ไปทำปูดอง แล้วก็ปูจ๋าแล้วก็ ตำส้มนะครับ ปูดองทำตำส้มครับได้หลายอย่างนะครับผมนี่ครับ วิถี ชาวบ้านเรานะครับผมวิถีการหากินนะครับผม ก็ น้องชายนะครับน้องชายไปหามานะครับนี่ครับ หากิน ตามบ้านเรานะครับหาง่ายครับไม่ยากนะครับผม ก็ได้หลายโลอยู่ครับได้หลายโลอยู่ก็ แจ๋วเลยครับอย่างนี้ ก็ตอนนี้กำลังเลี้ยงนะครับเลี้ยงเป็นบ่อปูนซีเมนต์นะครับผมก็ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจครับ ก็สามารถติดต่อได้นะครับผมติดต่อได้เดี๋ยวผม ทักข้อความได้เลยนะครับผมทักข้อความได้ครับเดี๋ยว แต่ต้องรอให้น้องชายก็ถ่ายมาดูก่อนเขาว่าพอขายได้ไหมครับเนาะ นี่ครับ หาอยู่หากินหาง่าย สุดท้ายนี้ครับผมสุดท้ายนี้ขอให้ ลุงป้าพี่น้อง FC ทุกท่าน กับครอบครัวมีความสุขความเจริญ ไม่เจ็บไม่จนการงานเจริญก้าวหน้ารุ่งเรือง คิดการสิ่งใดขอให้ได้สมใจปรารถนานะครับเดินทางไปไหนขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยพยานอันตรายใดๆทั้งปวง ขอให้ เฮงๆรวยๆกันทุกๆท่านขอให้บุญรักษา เทวดาปกป้องพระคุ้มครอง พี่น้อง FC ทุกท่านกับครอบครัวคุ้มครองลุงป้ากับครอบครัวคุ้มครองตัวผมกับครอบครัวด้วยเทอญสาธุ Nao Channel กราบขอบพระคุณมากๆเลยครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ ขอบคุณมากๆเลยครับพี่ FC ที่เข้ามาเยี่ยมชมบ้าน Nao Channel กันครับผม